ลืมเอาน้ำไม่มีน้ำสักขวด อลังการมาก บุญมหาชาติ
มอบปุ๋ยตาได้
มาดูบรรยากาศงานบุญกันหน่อย
ห้ากระสอบ
มันไม่ใช่บุญแล้วล่ะในสมัยเนี้ย
สูตรหกแปดแปด
มันเป็นเปิดวิกหาเงินกัน
อ่า
เราต้องจ้างเข้ามาแล้วเราก็ต้องมาจ้างเข้าอีกรอบนึง
สาม เอาเอาที่เดียวเลย เออ
อะไรที่เหมือนโบราณก็ไม่มีละ
เอาโดยเฉพาะปุ๋ยตาตายสูตรสิบห้าสิบห้านี่มี
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมครบจบในเม็ดเดียว
ดูบรรยากาศพ่อค้าแม่ขายโอ้ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย พ่อค้า พ่อค้าแม่ขาย เงียบไปทั่วเทียบเด้อ
เอากระสอบที่สี่
เยอะเยอะมากเลยอะร้านค้าเยอะมาก เหมือนมหกรรมอาหารเลยนะพ่อเนาะ เออ
สามห้าเจ็ด
มันมันไม่เหมือน มันไม่
นี่มาเขาก็ไม่ให้เข้าข้างใน
กระสอบที่ห้าปุ๋ยตรากระต่ายสูตรสิบหก
ฮะ อะไรนะ
สองอันเลย ไม่ได้เปิดให้
เออพ่อแล้วนี่บ้านนี้ของใครนะตอนนี้เป็นเป็นไอ้นี่แล้วเป็นเป็นไอ้
ไม่รู้อะ
มีมีมีไอ้นี่แล้ว
ว่า หาม เอาหลอดได้ลูก
ขอหลอดหนึ่งครับ
หลอดเดียวหลอดเดียว
จ้ะ หาอะไรกิน หา ครับ กินแหนมก่อนอยากกินแหนมอ่ะกินแหนม
เดี๋ยวยัง บัวสอง
เนี่ยบ้านลมก็มีอยู่ เนี่ยบ้านบ้านลม ทุกอย่างเปลี่ยนไป เวลาเปลี่ยน
ครบยัง
คนก็เปลี่ยน วัฒนธรรมก็จะต้องเปลี่ยน เอาอันนี้
ครบครบยังครับ
เนี่ยบ้านลมเด็กๆ
คนนี้ใช่ไหมอ่าเอาโอเคครับเอานี่คือผู้โชคดีครับปุ๋ยตาขอเวลาพี่น้องนิดนึงเนาะพี่น้องครับให้ผู้โชคดีเพิ่นเมื่อวานที่ปุ๋ยตาตายนี่พี่น้องครับเอาข่าวดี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 ครับพี่น้องเกษตรกรไทยบัดเนี่ยมีเคล็ดลับในการทำเกษตรให้ได้ผลดีและมีฝีมือ
อันนี้ ปฐมบันเทิงศิลป์ เนี่ย ดูบรรยากาศของเขา
การทำคลิปวิดีโอใน YouTube Facebook หรือ TikTok ดังพอแสบนี่
เหมือนมหกรรมอาหารน่ะ เนี่ย
มาบอกกันครับเราจะได้มีโอกาสทำคลิปดีๆร่วมกับปุ๋ยตากระต่าย
ใครบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนาะคนก็ยังกินยังเที่ยวกันดีอยู่นะ
หรือที่สนใจครับการร้องเพลง ร้องมวลร้องเปลี่ยนขึ้นจากพระเอกนางเอกของวงปฐมครับสามารถติดต่อได้เช่นกันครับใครสนใจส่งโปรไฟล์ inbox เฟซบุ๊กปุ๋ยตรากระต่ายได้เลยแววเป็นเพลงกำลังจะมาแล้วอ่า
อันนี้คือเมนเมนอยู่ข้างหลังอันนี้คือเป็นวัดป่า เมนอยู่ด้านหลังศาลาอยู่ด้านหลัง นี่ก็เป็นเลย อ๋อ เอาบ้านลมมาติดกับเมนเลย เมนหรือศาลา
บังไง
อ่ะ
อ๋อเอาบัง
บังไว้ไง
บังเมนใช่ไหมพ่อ
นี่คือผู้โชคดีครับคุณนี้ครับปุ๋ยตรากระต่ายมอบให้ห้ากระสอบครับศูนย์สิบหกแปดแปดจากปุ๋ยตรากระต่าย
เมนเลยใช่ไหม เอาบ้านลมมาบังเมนไว้ อืม แต่คนสมัยนี้เขาก็ไม่กลัวเนาะเขาก็เก่งกัน ไม่เหมือนสมัยก่อน ถ้าสมัยก่อนนี่เขาก็จะ ถ้าประมาณนี้เขาก็ไม่เอาแล้วกลัวอะไรประมาณเนี้ย
ใครเจ้าบ่เสียงบ่เข้ากล้อง
เอาเอาเสียงมาเข่าบ่
แต่สมัยนี้มันมีแต่ไฟพอไฟสว่างมันก็ไม่น่ากลัวเนาะ
คือ ปุ๋ยตรากระต่ายตอนนี้กระสอบหนักกระสอบจริงอยู่ข้างเวทีเรียบร้อย
พอไฟสว่างมันก็จะไม่น่ากลัว
เดี๋ยวทางฝ่ายกิจกรรมนะ
แม่น
อืม
คือบ่ใหญ่ปานใด
เออมันมันแคบไปเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อกับฝ่ายกิจกรรมเลยโอเคครับขอบคุณครับฝ่ายกิจกรรมของเราครับขอบคุณครับปุ๋ยตากระต่ายผู้ให้การสนับสนุนครับเอาเรียบร้อยแล้วพี่พออีเมลพี่น้องครับนี่คือผู้ให้การสนับสนุนเนาะเอาเป็นของของฝากของตอนพี่น้องเป็นผู้ให้การสนับสนุนโดยบริษัทเฮลลี่อีไลท์มีเดีย
เต็มบ่เนี่ย
เดี๋ยวเอานี่เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีก่อนนี่
ครับพี่น้อง
เอาเอา
ไอ้เมิดละตีเมิดละตีแนวแจกมาโดนแท้
ไป
แจกข้าแจกแน่แท้
อืม
คนแต่ฟังล่ำมาแห้ง
คนใหญ่น้ำ
ตรงตรงนี้เป็นลานให้ให้เด็กวัยรุ่นก็เต้นกัน
ผู้กระเป๋าที่สุดเลยผู้การ
นี่
พ่อใหญ่
นมัสการผม
นะเอ้ยเต้นอยู่นี่
เออสวัสดีพ่อออก
ตรงนี้เป็นลานวัยรุ่นเต้น
หลวงพี่
เดี๋ยวพอดึกๆ
แม่นยัง
เป็นพระเป็นเจ้าต้องไปสวัสดีโน้มจะสั่ง
มาวัยรุ่นก็จะมาเต้นกันตรงนี้ คนที่ไม่เสียเงินไง
เอาบ่วัดดีโยมจังได้โยมบ่ายพระพระก็ต้องบ่ายขึ้นขันบ่บ่ายขึ้นเขาว่าจะเอาเข่าให้เธอแตก
ใช่
ยังยังอยู่แล้วสิแจกเอาบ่
แม่นหยังล่ะ
สร้างสองเสียบอยู่ฮะ
โอ้ยข่อยบ่มักสร้าง